คำป่าวประกาศ ในพระคริสต์ข้าพเจ้าได้รับการยอมรับ ข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้ายอห์นบทที่1ข้อ12 ส่วนคนทั้งปวงที่ยอมรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นมิตรสหายของพระคริสต์ ยอห์นบทที่15ข้อ15 เราไม่เรียกพวกท่านว่าบ่าวอีกต่อไป เพราะบ่าวไม่รู้ว่านายทำอะไร ตรงกันข้าม เรากลับเรียกพวกท่านว่ามิตรสหาย เพราะทุกสิ่งที่เราเรียนรู้จากพระบิดาของเรา เราได้สำแดงให้พวกท่านรู้แล้ว ข้าพเจ้าได้ถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อ โรมบทที่5ข้อ1 เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้ถูกนับเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อแล้ว เราจึงมีสันติสุขกับพระเจ้า โดยทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ข้าพเจ้าได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า และเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในจิตวิญญาณ 1 โครินธ์บทที่6ข้อ17 แต่คนที่รวมตนเองเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในจิตวิญญาณ ข้าพเจ้าถูกซื้อเอาไว้ด้วยราคาสูง และข้าพเจ้าเป็นของพระเจ้า 1 โครินธ์บทที่6ข้อ19 ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง ข้าพเจ้าเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 27 ท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์ พวกท่านแต่ละคนเป็นส่วนหนึ่งของกายนั้น ข้าพเจ้าเป็นธรรมิกชน เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 1 จดหมายฉบับนี้จากข้าพเจ้า เปาโล ผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามพระประสงค์ของพระเจ้า ถึงธรรมิกชนของพระเจ้าที่เมืองเอเฟซัส ผู้สัตย์ซื่อในพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าได้รับการยอมรับว่าเป็นบุตรของพระเจ้า เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 5 พระองค์ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าที่จะรับเราเป็นบุตรของพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ตามพระประสงค์อันดีของพระองค์ ข้าพเจ้าสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้โดยตรงผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 18 เพราะโดยพระองค์เราทั้งสองพวกสามารถเข้าถึงพระบิดาโดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน ข้าพเจ้าได้รับการอภัยและรับการปลดปล่อยจากความบาปของข้าพเจ้า โคโลสีบทที่ 1 ข้อ 14 ในพระบุตรนี้เราได้รับการไถ่บาป คือการอภัยโทษบาปของเรา ข้าพเจ้าเป็นคนที่ดีพร้อมในพระคริสต์ โคโลสีบทที่ 2 ข้อ 10 และท่านได้รับความบริบูรณ์ในพระคริสต์ผู้ทรงเป็นศีรษะเหนือเทพผู้ทรงเดชานุภาพ และเทพผู้ทรงอำนาจทั้งสิ้น ข้าพเจ้าขอป่าวประกาศในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน